สวัสดีครับเพื่อนคลิปนี้นะครับผมเราจะมาเปิดการ์ดกันเฮ้ย ซึ่งในอีเวนต์นี้ครับผมเป็นครั้งแรกที่ผมมาเปิดการ์ดกันนะซึ่งตอนนี้นะการ์ดที่ผมมีทั้งหมดเนี่ย มีอยู่235ใบครับผมเราจะมาเปิดอะไรก่อนดีนะตอนนี้ผมมีการ์ดฟ้าเงินครับผมฟ้าทองแดงเงินม่วงเงินแดงทองม่วงทองแล้วก็การ์ดไททันครับแน่นอนว่าเราจะมาเปิดการ์ดเล็กสุดก่อนนะถ้าเพื่อนๆซื้อของในเว็บช็อปในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย ลองดูสัก10ใบก่อนเลยครับผม มันจะได้อะไร และเฮ้ยเลททองเลยว่า ผมอ่ะโอ้โหให้เลททองเราต้องขอจิ้มทีละใบครับ เลททอง และ ทอง ทองโอ้โหไม่เอาสิทองอ่ะ ต้องมาเป็นชิ้นๆเป็นตัวตัว ผมมาเป็นไหลโอ เฮ้ยอันนี้ไม่แย่เลยครับผมว้าว โอเคมีนักบินมาด้วยนี่ไง อีกสักตับหนึ่งครับ และตับนี้มันจะได้อะไรซึ่งตอนนี้อีเวนต์เหลืออีกประมาณ2อาทิตย์นะครับผมอังคารที่2นะอีเวนต์ใหม่จะมาแล้วเฮ้ยเลททองอีกแล้วเหรอ ว้าว ดูดีมาก <laughs> เฮ้ย เอาดิ เอาดิ นี่ไงผมแบบพี่โจ๊กที่แจกก็มาว่ะว้าวสุดจริงว่ะเฮ้ยรอบนี้ ทองอีกไหมล่ะ <laughs> 10 ใบนี่ทองอีกป่ะอ๋อชมพูแล้วโอเคโอเคโอเค จะทองรัวๆมันก็กระไรอยู่ แต่ว่ามันต้องได้ 2,500 นักบินแหมมา เรื่อยๆเลยนะ โอเคโอเคจัดไปครับ คือไอเนี้ยมันเป็น rate ที่ถูกสุดใช่ไหม rate ที่เพื่อนๆสามารถซื้อได้นี่แหละครับผมเป็นแนวทางได้เลยว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการของในเนี้ย มันจะได้อะไรบ้างเฮ้ยนี่โอ้โหโจ๊กตัวครึ่งตะกี้ได้มาเป็นตัวเฮ้ยการ์ดฟ้านี่มันออกง่ายนะ ไม่แย่เลยเพื่อนๆและ รอบนี้จัดไปเลยครับขี้เกียจรอดูแล้วนี่ไงโอ้โห แก๊สเพียบเลย ไปครับ เอาเนี่ยฟ้าเงินมันก็รัวๆกันไปดี โอ้ยไปครับผมอีก2โล เอาให้หมดเลยนะแล้วเราจะมาเปิดการ์ดฟ้าเงินไอ้ฟ้าทองกันไม่ใช่ฟ้าไทย <laughs> ไปครับข้ามภาพขึ้นไหวเลยหุย โจ๊กมันออกง่ายเกินไปหรือเปล่าวันนี้ คือบางทีอาจจะ มีอะไรหรือเปล่านะอาจจะโดน nerf หนักหรอโลสุดท้ายครับ <laughs> แล้วคือผมแจกโจ๊กอยู่ด้วยนะแล้วโจ๊กออกรัวๆขนาดนี้แล้วใครจะมาเล่นกับมอนเนี่ย โอเค จัดไปครับผมนี่ไงดาบยังโอเคเว้ย โอเคนี่ในนี้มันต้องมีเป็นตัวตัวเลยเหรอนี่ไง โอเคครับจัดไปครับผมเปิดได้2รอบ20ใบครับและโลแรกโผล่มาเป็นสีทองแล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นชิ้นๆสิ่งได้มาโอ้โหมูควานครับ มูควานอีก โอ้กังอิวครับผมอันนี้ขนาดเล็กเลยเฮ้ยหุ่นน่ะ หุ่นน่ะ โอ้ อย่าบอกนะว่าจะอาวุธทั้งแถบเลยผมแบบโจ๊กอีกแล้ว โจ๊กเยอะจุง ผมแบบ โจ๊กอีกตัว อย่าบอกนะว่าต่อไปก็จะเป็นโจ๊กอีก โอ้ยไลโอ อันนี้โอเคสายถึกทนต้องเล่นตัวนี้เลยครับผมลิงเพื่อนดีๆนะ โอเคหุ่น3ตัวครับผมแหม่วิหุยไปครับอีกโลนึง โรนี้จะ ได้ อย่าบอกว่าโจ๊กโผล่มาอีกอะ โอ้ยกังอิวครับอาจจะเป็นปืนสัก7อัน <laughs> หุ่น3ตัวอะไรอย่างงี้ป่ะ เอ้ยโจ๊กเฮ้ย เฮ้ย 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 เยอะไปหรือเปล่า โอเคนูโอก็มา ก็นูโออีกตัวนึง <laughs> ดูดิ ให้เยอะไป อะไรฟะ โอเค มาดูแดงเงินกันบ้างครับผมซึ่งในนี้ก็จะมีเศษของอาวุธแหละ เกิดได้แดงทองมาก็ดีนะ <laughs> เอามารับทำไมเรา มาครับผมแดงเงิน เราจะได้อะไรในแดงเงินนี้ ผมมาให้เลททองเลยว่ะ เฮ้ยมันดูดีว่ะดูดีว่ะ มาดูกันผมว่าแดงเงินไอเลททองเนี่ยมันจะได้อะไร อาวุธชิ้นไหน อาวุธที่เพื่อนๆอยากได้หรือเปล่า ยังอีกยังอีกยังอีก ฮะ อ๋อ มันมาตอนไหน ทำไมเราไม่เห็นวะโอเคครับผม H7 ครับ โอ้ย แต่ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่โอเคแต่ว่าอัปเดตต่อไปอาจจะกระสุนน้อยลง <laughs> โอเคข้ามเลยครับอันนี้ ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่เลยไปอีกไปอีกครับรัวๆกันไป ซึ่งเหรียญม่วงอีกแล้ว น่าจะข้ามไปเลยครับโอเคไอเนี่ยไอบูมบัสพาวเนี่ยป่วนประสาทมาก ถ้าเกิดมีโอกาสก็อัพมาใช้นะเกิดเพื่อนๆมีนะมันเวอร์ <laughs> โคตรปวดหัวโอ้โห โอเค ข้ามไปครับ นี่ไงก็เก็บเฮ้ยเก็บได้เยอะอยู่นะแต่พาวนี่มันขนาดเล็กไง โอเค สุดท้ายครับผมแถวสุดท้ายแล้ว เรา โหยเลดม่วงอีกแล้ว จัดไป เนี่ยเฮ้ยบูมนี่โคตรแรงขอบอก ครึ่งอันแล้วเนี่ย โอเคครับผมหมดแล้วต่อไปครับผมม่วงเงินกันบ้าง ซึ่งม่วงเงินนี้นี่ไง โอเคมีเล็กด้วยครับคาจิ โอ้ยขนลุกคาจิ <laughs> ป่วนสนามถ้าเกิดอย่างด่านมูลด่านอะไรอย่างเงี้ยหูคาจิโคตรป่วนอ่ะโยนข้ามฝั่งมาได้เลยนะ โอเคครับเลททองครับ เฮ้ยคาจิมาเหอะแต่ผมว่านักบินแน่เลยวะ <laughs> ไปอีกเร็วอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหมาเฮ้ยเล็กเลยว่ะ เฮ้ยอันนี้โอเคครับผมว้าว นี่คือแดงเงินนะเว้ยไม่ใช่แดงทองเว้ยได้เลยได้เลย โอเคครับผมไปอีกไปอีกครับไอ้ม่วงเงินสิไม่ใช่ม่วงทอง และเลททองอีกแล้วเฮ้ยออกดีว่ะ ผมอะนักบินตะกี้ได้หุ่นมาแล้วมันก็ต้องได้นักบินจีโน่ครบเซตปะล่ะ โอเค test ครับ test 500น่าแค่นี้เหรอ นักบินเหรอที่เป็นเลททองอ่ะ test อีกคนนึงให้ test อีกตัวนึง โอเค ถือว่าได้ test โอเคนะ สุดยอดแต่ว่าอัปเดตต่อไปเกราะก็จะบางลงนิดนึงครับผมไปครับผมดูสุดท้ายกันจะเป็นทองอีกหรือเปล่าผมว่าม่วงแล้วล่ะ โอ้ฟ้าเลยเลทต่ำสุดเลยงั้นเราไปเลยครับอ้าว นี่ถือว่าได้ครับ โอเค ต่อไปครับผมแดงทองซึ่งในนี้ก็จะไม่มีเศษแล้วและมีนีออนกับตัวบลาสด้วย เบลดสิไม่ใช่บลาสไปครับ ได้1แถวนะ และ10อันนี้ จะได้ปืนไฟสักกี่อันวะโอ้โหเก่ามา1ครับ โผล่มา โอเคทุกเซตแล้วไอ้ทุกไซส์แล้วมานีออนพาวอีก2เล็กแล้วนะ3เล็กแล้วนะ4 ขนาดกลางมาแล้ว เฮ้ยนี่ไงนี่ไงบลัดอีลออันนี้โอเค แรงสะใจจัดมาอีกครับผมโอเคนะเฮ้ยอันนี้ไม่แย่ครับผมนีออนพาว4อันนี้เอาไปใส่อะไรอะเครปีอะเล็กปืนเล็ก4อันใส่บลิดอย่างเงี้ยนะ โอเคครับผมมาดู ม่วงทองครับในนี้ก็จะมีนี่เลยเล็กไฟเล็กไฟ แหน่แล้ว โดรนนะ น่าจะเยอะว่ะ <laughs> โดรนน่าจะบึ้มและ อะไรแรกอ่ะอย่าบอกว่าโดรนโผล่มาก่อนเลยนะ ผำภาพโดนจ้ะ แล้วก็โดรนอีกแหมมาครบ3ตัวเลยนะอ้าวบลูซ้ำแล้วบลูซ้ำแล้วผมมาเป็นเทสครับ โดนมาให้สะเทือนใจก่อนเลย เอ้า เทสอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย แต่แล้วก็เทสตัวที่3อย่าบอกนะว่าเทสสติลเทสไอ้สติสติลสติสโอ้โห เฮ้ยไม่มีไฟหรอโอ้โหนี่ไง ยังไม่ทันขาดคำ เล็กไฟก็มาครับผมว้าว โผมาอีกตัว โอเคเนี่ยโอ้โหเฮ้ย เลทดีมากอ่ะแม้ว่าจะสะเทือนใจด้วยโดรน4ตัวแต่ว่าเฮ้ยไม่มีคาจินี่หว่า เฮ้ยคาจิต้องออกดิลองดูอยากดูคาจิ <laughs> คาจิออกเปล่า คาจิเดสครับ โดน โอเค เราเปิดให้หมดเลยเนี่ย เราต้องได้คาจินีออนคา เฮ้ย นีออนคาจิ นีออนคาจิ คาจิปาบเฮ้ย <laughs> อีก2ใบแล้วนะคาจิไม่ออกนะปั๊บ เฮ้ย เพื่อนๆว่าใบสุดท้ายได้อะไรวะ ไป โอ้ย กูว่าแล้ว สุดท้ายคาจิก็ไม่ออกเว้ยเฮ้ย ตายแต่ก็มีเทสมีสตรีทก็ได้มั้งมา สุดท้ายครับผมเป็นไททันครับแอตลานงี้บิยอนงี้นักบินเพียบเลย โอเคมาดูกันครับผมว่าจะได้อะไรนะ10ใบครับ10ใบนี้สิ่งที่ออกมาอันแรกเลยนะ <laughs> นักบินมันเยอะแน่เลยว่ะเฮ้ยมูนินอมูนินอีกครับผมอฮูกินครับนี่ขนาดหนักนะขนาดใหญ่มาอย่างละ2เลย 3แล้ว เฮ้ยนี่ไงบิยอนน้องหมีน้อยแต่ว่าแอดลาสโหดกว่าป่ะตั้งแต่อัปเดตนะแอดลาสมันก็จะโดน nerf โลระยะเวลาโน่โนเชฟบลอยครับ มาอีกคนนึง ไอ้วอยครับนี่ไงแอดลาส เฮ้ยดูดี <laughs> มาเป็นเซตเลยนี่ครับผมแอตลาสก็ได้บียอนก็ได้ฮูกินมูนิน สุดยอด เฮ้ยลองอีกสักใบดิเผื่อมีนักบินบียอนออกมา แม่สาวน้อยมาอยู่กับพี่เธอและอ้ายปั๊บปั๊บปั๊บมูนินอีก เฮ้ยอีกทีเนี่ยอีกใบนะอีกใบนะ double click เลยครับปั๊บปั๊บ โอ้นี่ไงมาเย้าจ้า <laughs> พอโอเค ได้แล้วครับเพื่อนๆพอจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูได้นะว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆจะลงทุนซื้อการ์ดสีต่างๆ ระดับต่างๆมาเนี่ย มันจะคุ้มค่าสักแค่ไหนกับสิ่งที่เพื่อนอยากจะได้นะ คือถ้าเกิดซื้อการ์ดมาเพื่อนๆก็ต้องทำใจไว้นิดนึงครับผม ว่าทุกการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงเสมอครับ อาจจะได้ของดี แต่ของดีที่ได้อาจจะไม่ใช่ของที่เพื่อนๆต้องการก็ได้ใช่ไหมล่ะนะเพื่อนๆลองตัดสินใจดูนะครับผม และสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกม อย่าหัวร้อนกันมากล่ะเฮ้ย